นี่ครับเพื่อนๆมินินเขา เศร้ามากเลยเนี่ย อุตส่าห์แบบ หารังไปช่วยนกอ่ะนกเนี่ยลูกนกกระจอกนะ อะไรมินินเจออะไรอีกแล้วฮะ
เจออะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย
ไหน
เนี่ยรูอะไข่นก
มินินไม่ตายดิ เฮ้ยมันไข่จิ้งจกไงโอ้จิ้งจกมันมา ออกไข่ในรูเนี่ยเพื่อนๆนี่
มินินฟินเฟอร์
มินินทำอะไรอ่ะ
กำลังเอากล่องไปใส่นก
นกอะไรนกที่ไหน
นกที่ตกลงมาจากรังนู้นนะครับ
เหรอมินินเห็นนกตกลงมาเหรอ
ใช่
ไหนไหนพาไปดูซิเออกล่องไหนนี่มันกล่องอะไรอ่ะอ๋อกล่องไปรษณีย์เหรอพาไปดูซิว่านกอยู่ตรงไหน นกอะไรอ่ะนกกระจอกเหรอ
มินินฟินเฟอร์
ไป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 ดู ไหนพาพ่อไปดูซิ นี่เพื่อนๆ มินินเขาบอกเขาเจอนกตกลงมานะนกกระจอกเหรอ ขนสีอะไรขนสีน้ำตาลเหรอ
หมามันอยากมาดูนกด้วยอ่ะ
เหรอหมามันรู้ว่ามันนกอยู่ไหนอ่ะ
หาหนอนกินบ่
นี่เหรอมินินนี่เหรอ อ๋อนี่เพื่อนๆนี่นก โอ้น่าสงสาร โอ้นี่หมามันมาร้องเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย นกมันตายแล้วมินิน มันลูกนกมันตายแล้วเอากล่องมาใส่เอากล่องมาใส่แล้ว เนี่ยลูกนกกระจอกมินิน
โอ้ เอาหนอนมาป้อนจริงนะ
นี่นะเพื่อนๆเนี่ยนกมันตกลงมาลูกนกตกลงมาตายมินินเขาเจอนะ เนี่ยรังมันน่าจะอยู่แถวต้นไม้นี้ป้ามินินเนี่ยก็ไม่มีนะ
แต่ว่ามันตกลงมาแถวเนี้ยทำไมรังนกไม่มีตรงเนี้ย
เออ
สงสัยมันบินหารังมันก็ตกลงมาเปล่า แล้วมันไปชนหรือเปล่ามันไปชนรถต้นไม้ก็ตกลงมาหรือเปล่า
เออมันไปชนหรือเปล่า มันตกใจพวกหมาหรือเปล่าเนี่ยหมาพวกเนี้ย
สงสัยมันตกใจเออมันก็ตายไปหมดเลย
ไหนไปดูในบ้านกันดีกว่าปะ
โอเคไหม
นี่ครับเพื่อนๆมินินเขา เศร้ามากเลยเนี่ย อุตส่าห์แบบ หารังไปช่วยนกอ่ะนกเนี่ยลูกนกกระจอกนะ อะไร ไม่เป็นไรเขาตายแล้วลูกไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวเราช่วยกันไปฝังดีกว่าไหม
ดีเลย
ไปขุดหลุมฝังกันดีกว่า นี่ครับเพื่อนๆมินินเขากำลัง พานกไปฝังแล้วนะไปขุดหลุมฝังกันนะ
นกเต็มเลย
ไหนนกอะไร
สงสัยมันกำลังบินหา
เออ
พวกนกหรือเปล่า
นกกระจอก นี่ไงมัน มันมาตามลูกมันหรือเปล่าใช่ใช่พ่อแม่มันหรือเปล่าเนี่ย
พ่อแม่ลูกมัน
ใช่หรือเปล่า
พี่สาวมันหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเราต้องบอกมันเนี่ยว่าเราเจอ พวกมันตายอยู่นะเนี่ยเรากำลังเอามาฝังนะไม่ได้มาทำร้ายนะ
นี่ นกเขากำลังบินหา
อะไรมินิน
นกว้า
นี่เพื่อนๆนี่เจออีกตัวนึงแล้วเนี่ยนกอ่ะ เนี่ยมันตกลงมาอีกแล้วอ่ะ แต่ตัวเนี้ยเหมือนมันโดนตัวอะไรกินแล้วอ่ะ นี่นะเพื่อนๆนี่เราขุดหลุมไว้นะสองหลุมนะเนี่ยมีนกที่เจอตัวที่สองนะหัวขาดอยู่ นี่แล้วตัวเนี้ยที่มินินเขาเจอเนี่ยที่จะมาช่วยเขาว่าแต่ช่วยไม่ทันน่ะเขาตายก่อนอ่ะอ่ามินินเดี๋ยวมินินมากบอ่ะฝังกบอ่ะพ่อกบตัวนี้ก่อนนะตัวหัวขาดเนี่ยนั่งสารเขาเนี่ย มินินเดี๋ยวไปหาดอกไม้มาโรยหน้าหลุมศพนกกันดีกว่าดีไหม
ก่อนที่จะไปมาดูนี่มีเจอเลยเนี่ยตัวดำๆอ่ะ
อะไรอะไร ไหน
ยังไง ยังไง
เฮ้ย เพื่อนๆตุ๊กแก ตัวใหญ่มากนะเดี๋ยวส่องไฟให้ดูนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นเปล่าโอ้โหดู โอ้โหนี่ชัดๆนะ โอ้โห ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากโอ้โหมีเป็นเม็ดสีนะเนี่ย แดงเหลืองเขียวน้ำตาลนะ โอ้โห อะไรไม่ได้เจออะไรอีกแล้วฮะ
เจออะไรไม่รู้เนี่ย เนี่ย
ไหน
เนี่ยรูอะ ไข่นก
มินินไม่ตาดี เฮ้ยมันไข่จิ้งจกไงโอ้จิ้งจกมามา ออกไข่ในรูเนี่ยเพื่อนๆดิ โอ้โหมินินตาดีมาก
เราไปหาเราไปหาดอกไม้
นี่อย่าไปทำมันนะอย่าไปทำมันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันฟักออกมานะเนี่ย
เป็นลูกเล็กๆนี่
ใช่เป็นตัวเล็กๆมาเนี่ยเห็นไหม
ไปหาดอกไม้กันเถอะ
นี่เพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านี่ไข่จิ้งจกนะนี่นี่ไงดอกไม้นะเนี่ยดอกไม้คุณตาเนี่ยฮะ อ่าเลือกมาสักสองดอกแล้วไปโรยหลุมศพนกกัน
อ้าว
เอาสีอะไรสีอะไร สีนี้อ่ะมินิน
สวยมาก
ขออนุญาตเด็ดนะครับ อ่ะพอช่วยพอช่วย อ่าอีกดอกนึงอีกดอกนึงสีอะไร
เอาสี ดอกเอาสีเหมือนกันเลย
สีเหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยว
เอานี้ดีกว่า
ดอกนี้นะอ่ะเดี๋ยวพ่อช่วยนะ
Okay.
เอาไปวางบนหลุมศพครับเออเหมือนเหมือนในทีวีที่เราดูอ่ะอ่า เนี่ยมีสองหลุมอ่ะ
ในสองหลบ
นี่ไม่ได้มีหลุมตรงนี้หลุมหนึ่งหลุมตรงนี้หลุมหนึ่งอ่ะวางลงไปเลยครับ เอออย่างนั้นแหละ นี่นะครับเพื่อนๆมินินเขาวางดอกไม้บนหลุมฝังศพนกเมื่อกี้แล้วนะเนี่ยมีตัวนี้กับ หลุมนี้นะ อ่านี่วันนี้มินินเขาก็เอานกมาฝังนะแต่ยังเสียใจอยู่นะที่นกมันตายนะไม่เป็นไรนะมินินนะเออมันมีเกิดแก่เจ็บตายนะเป็นเรื่องธรรมดานะ เดี๋ยวมินินขอตัวไป ทำการบ้านต่อนะครับบ๊ายบา
ไม่ใช่ไปทำกันบ้าน
ย ไปทำอะไรไปทำอะไร
ไปเล่นหนังสือ
เอาไปเรียนหนังสือต่อนะโอเคบ๊ายบาย
ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นหนังสือไปเล่น
เอาไปเล่นต่อนะโอเค
ไม่ใช่ไปเล่น
อืม
มินินฟินเฟอร์
Thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.